ไม่ว่าเวลาผ่านไปนานเพียงใด เราเชื่อคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน มาร่วมกันช่วยผู้ป่วยยากไร้ศิริราชเนื่องในวันมหิดล เงินของท่านมีค่ากับพวกเขา บริจาควันนี้พร้อมรับธงที่ระลึกได้ที่ศิริราชมูลนิธิ หรือกับนักศึกษาที่ออกเชิญชวนบริจาคถึงบ้าน และตามธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศไทยค่ะ
ไม่มีการให้ใดที่ยิ่งใหญ่เท่ากับการให้ชีวิต ไม่มีคำใดที่ซาบซึ้งใจเท่ากับคำว่าขอบคุณ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ศิริราชเนื่องในวันมหิดล โดยการบริจาคเงินพร้อมรับธงเป็นที่ระลึกได้ที่ศิริราชมูลนิธิ หรือว่านักศึกษาที่ไปขอบริจาคถึงบ้าน และตามธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศครับ
หนึ่งน้ำใจ หนึ่งคนให้ของพี่น้องชาวไทย ให้ผู้ป่วยยากไร้ศิริราช ได้รับการรักษาอย่างทั่วถึง มารวมพลังการให้เนื่องในวันมหิดล บริจาควันนี้พร้อมรับธงที่ระลึกได้ที่ศิริราชมูลนิธิ หรือกับนักศึกษาที่ออกเชิญชวนบริจาคถึงบ้าน หรือตามธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
แม้สิ่งที่ทำจะไม่ใช่คนที่คุณรัก แต่นั่นคือความรักที่เพื่อนมนุษย์มีให้แก่กัน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยผู้ป่วยยากไร้ในงานวันมหิดลนะครับ เงินทุกบาทของท่านสามารถช่วยต่อชีวิตพวกเขาได้ บริจาคเงินพร้อมรับธงที่ระลึกได้ที่ศิริราชมูลนิธิ หรือกับนักศึกษาที่ออกเชิญชวนบริจาคถึงบ้าน และตามธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ